ก็สวัสดีครับวันนี้จะมา เปิด raid เกลือ อีเวนต์ใหม่เซิร์ฟ Global ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้ ไปดูกันครับว่า วันนี้เราจะเกลือหนักขนาดไหน นี่ครับอีเวนต์ใหม่ก็ประมาณนี้ร้อยใบรับ skin คุจิระ assassin ผมว่ามันเท่นะ เท่ดี ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มาถึงผมเตรียมยันไว้ละร้อยใบพอดีเป๊ะร้อยห้าใบ มันน่าจะคุ้มขอได้ตัวใหม่ๆอย่าเป็นตัวซ้ำ เกมนี้รู้สึกตัวซ้ำ มันใช้งานไม่ค่อยได้มันใช้ได้เป็นบางตัวนะพวกตัวซ้ำ อืมเกลือไหม เกลือไหม จะดับหน่อย จะดับหน่อยลูก อือหือสิบใบแรกก็จัดเกลือมาแล้ว เรายังมีความหวังครับยังมีความหวัง เอ็นมุ ถ้าผมได้เอ็นมุนี่ผม อาจจะ top ติด top ร้อยบอสได้ ผมขาดเอ็นมุ อืม จุกจัดยี่สิบใบผ่านไป ทำไมคนอื่นเขาเปิดกัน สามสิบสี่สิบใบ แล้วทำไม มาหน่อย จะดำหน่อย อย่าเกลือให้มากลูก อืม เฮ้ยโกเซน ไอ้เหี้ย ได้อยู่ โอ้ ขอบคุณ แต่อยากได้เอ็นมูอ่ะ เอ็นมูลูก โกเซนก็ดีอ่ะแต่เอ็นมูดีกว่า เท่าไหร่ละ สามสิบทับร้อย มาหน่อยมาหน่อยเอ็นมู เอ็นมูเพื่อน เอ็นมู จะดำจะดำให้คุณตื่นเต้นหน่อย อือหือจุก จุกจัด ผมรู้สึกว่ารอบนี้ผมจะเกลือเกลือมากรอบก่อนเปิดแค่แป๊บเดียวก็ครบเลนเลย รอบนี้ขอหน่อยเอ็นมุ ขอแค่เอ็นมุตัวเดียวเลย ปัง จะดำ จะดำแล้วเป็นเอ็นมุ จะดำโคเนนสามตัวติด จะดำหน่อยลูก อือหือ เกลือแดก เฮ้ยคนอื่นเขาเปิดนิดเดียวเขาก็ได้กันหมดแล้วเนี่ย ขอพลังจงสถิตแดกอาอามี เฮ้ย เฮ้ยเอ็นมุ โอ้โหป้าเอ็นม้าไม่เอาเอ็นม้าจะเอาเอ็นหมูเฮ้ยน้อง เอ็นหมูดิไม่เอาเอ็นม้าโอ้โห เฮ้ยเอ็นหมูเปล่า อือหือ ตอนนี้ก็มีแล้วอ่ะย้ายไปหลายตัวแล้วด้วยเนี่ย <laughs> เกลือครับสรุป อีเวนต์นี้ผมเกลือจัดเลย เราเปิด เปิดเอา skin คุจิระอย่างเดียวแล้วเพื่อ มันจะโผล่มา เหลือกี่ใบสี่สิบใบ ขอเอ็นมู มา อืม อืมเกลือรัวๆเอ็นมู อยากได้เอ็นมูมากเลยอ่ะมันเป็น มันเป็นตัวโกงอ่ะมันไม่ใช่ตัวโกงมันคือ มัน boost damage บอส ได้ค่อนข้างเยอะเกือบทุก comp อ่ะตีบอสอ่ะผมว่า ถ้ามีเอ็นมูนี่มันสบายจัดเลยทั้ง heal เร่ง damage ทำให้ ติดพวกติด top ร้อยบอสอ่ะสังเกตดูเขามีเอ็นมูเท่านั้น เอ็นมูเชลนุย ไม่ก็ไอ คอม เบต้า รู้สึกว่า ต้องไปฟอกไตแล้วแหละ โอ้ยมาหน่อยดีกว่า เอ็นหมูอ่ะน้อง จอดำหน่อย จอดำหน่อย จอดำหน่อยลูก อือหือเกลือจัด จอดำดิ เออ สิบใบสุดท้าย กับ การจะได้สกินคุจิระเอ้า ขอพลังสถิตแด่ข้า มาหน่อย อ่า จอดำหน่อยลูก ตัวที่สี่แล้วตัวที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าจอดำ ก็เกลือ สรุปอีเวนต์นี้ เกลือ มันก็ไม่เกลือมากมั้งครับเพราะผมได้ตัวใหม่มาด้วยแล้วก็ จิระได้ skin มา เออ เฟสเกลือ เกลือจัด ตัวใหม่ที่ได้มา บ้าเอ็นมะเอามาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยมีคนเปิดซอง เฮ้ยไม่ใช่นี้ โอ้ได้สี่ เกือบสวย นี่ตัวใหม่ที่เป็นไฮไลท์ของรอบนี้ โกเซน ผมอยากบอกว่า ตัวนี้ก็ตามหามาอยู่ตามหามานาน ตีบอสดีอีเวนท์ที่แล้ว top ตีบอสด้วยเนี่ย skill up สิบห้า skill ปลุกพลังนะ โกโก้ โอเคก็ น่าจะลากันเท่านี้นะครับ รู้สึกว่า ไม่เกลือนะ เอ้า ทำไมมันเดิน โอเค รู้สึกว่าไม่เกลือ ได้โกเซนมา แต่เกือบจะเกลือเหมือนกันมั้ง แล้วก็ขอลาไปด้วยนี่ ถ้า โพสต์รูปสวยๆของโกเซน บ๊ายบายครับผม